บางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ณ Impact เมืองทองธานี
สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล รับมอบเครื่อง ซี ที สแกน จากมูลนิธิ เอส ซี จี ที่ห้องโถงเฉลิมพระเกียรติชั้นสองอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล มูลนิธิ เอส ซี จี และคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมจัดงานพิธีรับมอบเครื่อง ซี ที สแกน จากมูลนิธิ เอส ซี จี นวัตกรรมคุณภาพสูงจากสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อวินิจฉัยโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะเป็นรุ่นที่ใช้ในเมืองอู่ฮั่นช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดแก่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลโดยมีนายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธราคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลคุณรุ่งโรจน์รังสิโยภาสประธานกรรมการมูลนิธิ เอส ซี จี ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในการรับมอบในครั้งนี้นายรุ่งโรจน์รังสิโยภาสประธานกรรมการมูลนิธิ เอส ซี จี กล่าวว่าหากย้อนไปเมื่อมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระยะแรกที่ยอดผู้ติดเชื้อสูงถึงหลักร้อยคนในขณะนั้นอุปกรณ์ป้องกันยังขาดแคลนทำให้บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นด่านหน้าของการรับมือต้องเผชิญกับความเสี่ยงอาจติดเชื้อโดยไม่รู้ตัวมูลนิธิ เอส ซี จี จึงได้ร่วมกับ เอส ซี จี สร้างนวัตกรรมป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ให้มีความปลอดภัยอาทิห้องคัดกรองห้องตรวจหาเชื้อห้องแยกป้องกันเชื้อความดันลบแบบเคลื่อนที่หรือแคปซูลเคลื่อนย้ายผู้ป่วยความดันลบขนาดเล็กสำหรับเข้าเครื่อง ซี ที สแกน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ผลิตและติดตั้งเสร็จภายในเวลาอันรวดเร็วเป็นงบประมาณกว่า ห้าสิบ ล้านบาทแก่โรงพยาบาล สิบห้า แห่งรวมถึงโรงพยาบาลรามาธิบดีและสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์แห่งนี้ด้วยนอกจากนี้ยังมีหนึ่งนวัตกรรมคือเครื่อง ซี ที สแกนสำหรับคัดกรองผู้ป่วยและติดตามอาการที่มีประสิทธิภาพสูงซึ่งนำเข้าจากประเทศจีนมูลค่าเครื่องรวมถึงการปรับปรุงห้องสำหรับใช้งานเป็นงบประมาณ สิบสี่ ล้านบาทโดยนวัตกรรมนี้ได้รับคำแนะนำจาก Chinese Academy of Science ที่สามารถแสดงผลการตรวจที่คมชัดด้วยภาพละเอียดสูงที่มีปริมาณรังสีต่ำใช้เวลาเพียง สอง นาทีสามารถรองรับการคัดกรองได้มากถึง สามร้อย คนต่อวันอีกทั้งยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เพื่อวินิจฉัยโรคอื่นๆในอนาคตด้วยท้ายนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธราได้ฝากถึงประชาชนให้ปฏิบัติตามการป้องกันโรคสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆและไม่เดินทางไปที่แออัดการ์ดต้องไม่ตกเพื่อป้องกันไม่ให้โควิดกลับมาระบาดรอบที่สองทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
ขอต้อนรับเข้าสู่งาน บางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด Inspiration Unlock the Future กับมาตรฐานการเข้าชมงานแบบ New Normal ด้วยความห่วงใยใส่ใจคุณภาพ ชมงานด้วยความมั่นใจและปลอดภัย พบกับเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ โปรโมชั่นโดนใจ สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ณ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี
Audio Jungle.